ตามมาแล้ว ถ่ายเร็วค่ะดักไว้ เนยมอนมาเลย ดูดู วันนี้น้องโมเดลทำอะไรคะ โอ้
น้องโมเดล channel
เดลสวัสดีค่ะ วันนี้นะพาพี่โมเดลนะมาเล่นอะไรคะ นี่มาเล่นสไลเดอร์เขาเรียกว่าสไลเดอร์โคนชอบเดลสไลด์ลงมาจริงแล้วมันทางลาดมากเลยนะ เดี๋ยวเราคอยดูนะน้องโมเดลจะสไลด์ลงมาเมื่อวานหนูสไลด์มาเล่นนะใช่ไหม
ว่าหนูจะไล่
เดี๋ยววันนี้ป๊าทำให้ใหม่ใช่ไหมคะลูก ยังเล่นน้ำรอไปก่อนนะ เดี๋ยวป๊าไปเอาผ้าใบมาปูหรอกเพราะเมื่อวานนี้สไลด์เจ็บตูดใช่ป่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปเอา ที่ก่อนกันนะคะ
เอาบอร์ดอ๋อค่ะลูกโยนอยู่อยู่อยู่ข้างบนค่ะลูก
นะ
ป๊าก็เอาผ้าใบมาปูให้น้องโมเดลแล้วนี่ช่วยกัน <laughs> ลื่นปื๊ดแน่ <laughs> ไม่ต้องราดน้ำเลยมั้งเนี่ยป๊า <laughs> ฮะ
ลาดหน่อย
ต้องราดหน่อยนึงไง <laughs> ม้วนไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> เมื่อวานยังลื่นเลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะโมเดลถ้าไม่ชอบแล้วค่อยนี่ละกัน แต่มันก็น่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวดู จะ test ก่อนเลย เดี๋ยวให้ป๊า test ก่อน
เดี๋ยวก่อนเลย
ไปเดี๋ยวก่อนเลย อ่ะป๊าก่อนไป ไหลลงมาบับบับบับเลย เต็มตัว ระวัง ไป ไป ไม่รู้ ตัวหนักไปหน่อย
ยุ่งเลย
มาเดี๋ยวป๊าตัวหนักไปหน่อย เอาให้ตัวเปียกอ๋อ อุ้ย ต้องไม่มีผ้าใบแล้วมั้งดูแล้ว
ไม่ใช่จะตอนแรกจะขาดแต่กาให้ดินมันเปิดไปเลย
ดูแล้วต้องไม่มีผ้าใบแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ปื๊ดดีจัง
อย่างเงี้ยดีแล้ว
เนี่ยอ่ะน้องเดวไปเดวช้านะ แม่นึกว่ามันจะไหลไวไหลช้าเมื่อวานนะลูก แสดงว่าขี้โคลนเปล่าๆไหลเร็วกว่าเนาะ
ไปยังไม่ได้ผ้าใบลื่น
เออมันมันไม่ลื่นหรอกมาเดวเมื่อกี้เห็นป้าป้าป้าค่อยๆไหลมาลูก มันไม่ค่อยลื่นหรอกมาเดว เดี๋ยวดูน้องมาเดวนะ ไม่เป็นไรหรือไม่เป็นไร
เอาเลย
หนึ่งสองสาม นี่ ไปเดี๋ยวดูหน้าสิลูกอีโคนเขาหน้าแล้วมันกระเด็น
เหงื่อเหงื่อ
มาล้างหน้าน้องหน่อย
ตาลูก อ่ะโอเค
เก็บป่ะ ไปเอาน้ำใต้อ่างด้านบนก็ได้หรอก ดีไหมมาเดวดีป่ะลูก เจ็บตูดป่ะ ไม่เจ็บไงลูก
เจ็บ
ฮะ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บไงวันนี้ใส่หลายชั้นไงเมื่อวานไม่มีอะไร
รู้แล้วมันต้องมันต้องมีแค่อีกตรงนี้
อ๋อต้องมีแผ่นรองอยู่ตรงไหนลูกตรงตรงกลางตรงนั้นน่ะเหรอตรงนั้นมันเป็นหลุมเหรอลูกใช่ไหมมันบักตรงนั้นไง ดูป้า
มาให้เรียวเอาน้ำมาให้
นี่เอาฮาใช่ไหมเนี่ย
เรียวเอาน้ำมาให้
แต่มันแกล้งใช่ไหมเนี่ย
แต่แม่งเร็วจริง
เนี่ยน้องเนยบอก
มันเหมือนโป๊กเปื้อนขี้โคลนอยู่แล้วเนี่ย
บอกน้องเนยให้ถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้ามาก็ไม่มาว่ะ เนี่ยนะแม็กบอกไม่เจ็บตูดแล้ว
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บแล้วมาสิ ก็บอกแล้วให้ม้วนผมไว้หนูไม่ต้องลงน้ำมันก็ไม่เปียกแล้วม้วนผมไว้ข้างบนไง มาสิแล้ว เออมาเลยม้วนผมไว้ข้างบนเลยเดี๋ยวป๋ามาเดี๋ยวป๋าชอบแล้วมาเดี๋ยวป๋าชอบแล้ว
มันต้องยกขาขึ้นเลยมันถึงจะเร็ว
อ๋อยกขาขึ้นไงอ๋อนอน
ไปกระเด็นเข้าใจเลย
กิ้งมาเลย มาเดี๋ยวไปสักรอบลูกเดี๋ยวเจ๊เนยมา
กลัว
ไม่ต้องกลัวเมื่อกี้มันช้าเนี่ยมันไม่มีผ้าใบอ่ะ
มันไม่เคยเร็วหรอกลูกป๊า
มันมาเร็ว มันมาเร็วแค่ตรง
ยกขามันถึงจะเร็ว
มันมาเร็วแค่ตรงที่มีขี้โคลนนี่ไงลูก ถ้าเร็วหนูก็แค่เอาสายยางออกแค่นั้นแหละ สายยางน้ำมาหรอกมันจะได้ไม่เร็ว
ไอ้บ้าไปไปป้าขึ้นอีกแล้ว
ป้าชอบแล้วป้าชอบดูดูน้อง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 มองไงน้องน้องอยากเล่นด้วยมั้งเนี่ยน้อง น้องอยากเล่นด้วยหรือเปล่าครับไปจับน้องมาด้วยป้า ป้าน้องนั่งตักเลยสไลเดอร์ลงน้ำไปเลยดีไหม เออไม่ต้องราดน้ำให้ลูกก็ได้ ไม่ต้องราดน้ำอ่ะเพราะข้างล่างมันเปียกไงมันไหลตลอดเนี่ยมันลื่นเกินเนี่ยน้องโมเดลไม่ค่อยชอบไง รอก่อนโมเดลรอก่อนก็ได้ลูกอ่ะไป ไม่ไหลอ่ะค่อยๆดันลงมาลูก
ใบมันไม่ลื่นแล้วป้าบอกแล้ว
อ๋อผ้าใบมันไม่ลื่นเราต้องใส่น้ำ
ฉีดมาหน่อย
โหสไลด์ไปแล้ว
หนึ่งสองสาม
ไม่ไหล
ยกขาหน่อยเอ็นหน่อย พอมาถึงตรงดินก็นั่งหน่อยนะลูก อะไรมากๆค่อยๆกระดึบมา <laughs> ป้าลองเอาผ้าใบออกไปแล้วเหรอ
มันกำลังจะลองตลกแล้ว
เดี๋ยวป้าเอาผ้าใบลองผ้าใบออกก่อน เออลองแบบ เดี๋ยวป้าลองเอาผ้าใบออกแล้วรอบนี้
เจ็บตุ่ม
เดี๋ยวดูสิประเดี๋ยวเดี๋ยวเราป้านะ <laughs> เดี๋ยวป้านะลูก ป้ามาแล้ว
แม่งแรงก็จริง
แรงไหม
เร็วเร็วกว่าเข้าไปเยอะเลย
เห็นปะ เมื่อวานนี้น้องเนยบอกว่ามันแรงไง
มันต้องเอาต้องเอายกขาไว้ตลอดเลยมันถึงจะวิ่งลงน้ำเลย
เออ แสดงว่าขี้โคลนไวกว่าผ้าใบใช่ไหม
ลื่นกว่าพี่เดียวมาเร็ว
อืม ป๋าไปแย่ไปเจ๊เนยไปเลย เล่นกับน้องไง
น้องจะล่วงเลยน้องจะล่วง
เออ เออหมุนหน่อยป๋าเอาเยอะป๋าอีกแล้วป๋าชอบมาดูแล้วเนี่ยป๋าชอบมาดูแล้วเนี่ย อ่ะ บอกเลย เอาตาใคร น้องโมเดล น้องโมเดลน้องเนยใส่ยางออกให้น้องอะลงนะอย่ามันไหลเร็วอยู่น้องนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวทรงตัวให้ลูก
เอาเหล็กออกเลยนะลองเทสดูก่อน
อ่าโมเดลมา ค่อยๆลงมา
ไปเลย
หนึ่งสองสาม
กลัวอยู่นะ
เออเอาขาดักไว้ลงถ้าไหลเร็วขาดักไว้ เดี๋ยวกลัวไหลเร็วไง นอนไปเลย อาเจเนย
จะไปไหมเนี่ย
ไป
ไม่รู้
ตูเปียกยังอ่ะ
ไปแล้ว โอ้
เนยเหมือนทางมันขรุขระเมื่อวานนะ นะเมื่อวานมันยัง
เออไม่รู้
เหล็กออกไปไงงัดออกไปไง
อ๋อถึงว่าทำไมเมื่อวานนี้เหมือน
ถ้าไม่เอาออกเหล็กแข็งนั้นน่ะมันเหล็กมันเงี่ยงอยู่
อืม อ๋อเมื่อวานก็ว่าอยู่เหมือนมันทางมันแบบไม่ได้ขรุขระขนาดนี้ไง เหมือนทางจะเรียก
เล่นเปล่าเล่นเปล่า
ไปซ่อมแซมเปล่า
เล่นเปล่า
เอาขี้โคลนไปซ่อมแซมก่อนไหม
ก็ไม่อยู่หรอก
อืม แต่ถ้าให้ไหลเร็วต้องยกขาหน่อยต้องแบบว่านอนนอนไปหน่อย เออเนี่ยไหลปื๊ดเลย
ต้องมายกขายกขาขึ้นนิดนึง
ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ
ให้มันไหลปื๊ดเลยปิ้วเลยเมื่อกี้ทำไมกัน
เราหลุมเดิมอีกแล้ว
ดูเลยเนาะ
เดี๋ยวไปมั่งมั่ง
โมเดลกับป๊านะ
นั่งตักนะ
กำลังจะสไลเดอร์ จะลื่นแล้วลื่นแล้ว
เตรียมดันแล้ว
เตรียมนะ
พี่เดียวมา
น้องโมเดลนั่งตักป๊า
ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวป๊ากอดไว้ค่ะลูก
นะเอาขาขึ้นนะ
เดี๋ยว
ยังเบรกไม่อยู่ ตอนแรกจะมาขาลงมันพุ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวแม็กลงมาถึงนี่แล้วเนย แบบนี้มันสนุก
ที่เดียว นั่งกับบ้ามันสนุก
เอานั่งเลยป้าสนุกเลยไงลูก ไปเลยซ้อนสามไปเลย
โอ้โหไม่ดี
เจเนยไปละ
เวลาเอาเลยลูกน้ำขึ้นตาล้างทรายล้างดินกัน
เนยเจเนยไหม มาเลยไหลปื๊ดเลย เออเนยมอนมาเลย น้องเจเนยนอนมาเลย
ก็จะไม่เอาหน่อย
ทำไมป้าถึงไหลฟิ้วมาเลยเพราะป้าตัวหนักกว่าไงหรือไง
ฮะ เขายกให้มันติดแค่ตรงนี้เดียวมันมีพื้นที่เสียดสีน้อยมันก็เบรกน้อยไง
อ๋อ อ๋อไปน้องโมเดลไปใหม่แล้วจะไปกับป้าอีกแล้ว ชอบชอบ
สนุก เราชอบ
น้องชอบเลย
น้องยิ้ม
น้องยิ้มเลย
บับบับบับเลย
ว้าว
พร้อมแล้วมาเลย ฟิวมาเลยลูก ฟิวมาเลยลูก
โอ้โหดูหน้า
ไม่มีคนม้วนเลย
เมื่อกี้เกือบแล้วนะ
จะดูคนม้วนซะหน่อย
เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะ
เจ๊มาละ เจ๊มาละ เจ๊ เจ๊นอนหน้าดูนะ เจ๊ มาแล้วเจ๊ไหนมาแล้ว ฟิว ป้าไป มุมนี้มั่ง ไปแล้วป้าไปแล้ว ไปแล้ว เป็นไง
สองลูกเลย
ลูดไปเป็นทางเลยดูดิ เนยปูทางไว้เลยนะ ไม่ต้องงอขาลูกอย่าขาที่ไอ้นี่อ่ะ อย่าหน้าทิ่มไป
เหยียบไปเลย อยู่
ไป มาแล้ว อ่ะ อ่ะมาเลย โอ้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 
เด็กไม่ได้แล้ว
เออ อะ ป๋าน้ำกระจายแน่เลย ออกมา ฟิวมาแชร์ดูดูป้าโอ้ มันไหลลื่นไหลน้อยแล้วเนาะ
เออ
โอ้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 แถแถ แถแถ มันเป็นหลุมบ่อเยอะแล้วอะเนาะ ดูมันก็เลยไม่ค่อยไหลเมื่อวานนี้ยังไหลฟิวเลยนะ ไปไหนป้า ตอนนี้นะ
ลองครั้งหนึ่ง
ป้าไปลองดูที่ทางนู้นก่อนที่ทางห่านลง มาดูดูดูที่ก่อนว่าลงได้เปล่า เดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวชอบเดี๋ยวค่อยๆนะลูกเนยดูน้องด้วยนะลูกเดี๋ยวนะนี่เอาน้องไปเปลี่ยนเพิดก่อน นะป้าน้องมาเดียวนะไปอยู่บนนู้นยอดด้วยเลย แต่เมื่อกี้เล่นกันอยู่ตรงนู้น นี่ป้าจะลงมาสไลด์ตรงนี้เมื่อกี้ป้าลองมาแล้วบอกไหลฟิวเลยป้าไหลป้าลาบเลยนะฮะ ลองมากี่รอบแล้วหรือเพิ่งรอบเดียวรอบเดียวอ่ะเดี๋ยวรอดูนะ
นี่มุมกล้องระดับโลกนะ
ดู
อย่างนี้ให้ไหม
ดู ดู เหมาะแล้วล่ะให้เด็กเล่นตรงนู้นนะ
เด็กๆมาเล่น
เดี๋ยวเด็กๆเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย อย่างเราอะได้
แต่ลูกป่า
ทะลุป่าไป ไอ้ป่าลาบเลย แรง แล้วถ้าเกิดเด็กๆไม่เหมาะนะอันตรายนะ เด็กๆเล่นตรงนู้นเหมาะแล้วล่ะอันนี้ป๋ามันไหลมาจากข้างบนไงมันก็เลยแรงไง เขาหอมบ้าลูก มาละเอาแมวใส่ยางมาด้วย สนุกสนุกชอบ เนี่ยมันมาสะดุดตรงปลายเนี่ยเนาะใช่ปะ
อยู่เลย
เหมือนสะดุดแล้วก็มันพุ่งออกมาเลยอะ ป๋าตรงปลายป๋าน่าจะยืนแล้วพุ่งกระโดดออกมา
ตีลังกาเลย ถ้าเมื่อก่อนอาจจะได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้
เอาติดตรงปลาย นี่กระโดดพุ่งติดเชือกอีก
อ่ะ
ค้างอยู่บนเชือก จ้าโลก ตอนนี้เด็กๆนะ พักจากการสไลเดอร์ขี้โคลนเนี่ยมานั่งเล่นขี้โคลนกันแทนแล้ว ทำขายอะไรกันคะเนี่ย เจ๊เนยขายแล้วลูก
ไม่รู้เหมือนกัน ทำไปก่อนเดี๋ยว
เมื่อวานทำเมื่อวานทำอะไรนะคุกกี้กันลูก
ค่ะ
วันนี้น้องไม่ได้ทำอะไรคะ
วันนี้เราจะไม่รู้ว่าทำอะไรเลย
โอ้
จะทำช็อกโกแลตจระเข้
โอ้ทำช็อกโกแลตจระเข้เหรอคะลูก ค่ะลูก
หนูยังงอขาเลยเดี๋ยวจะม้วน
เดี๋ยวอย่างงอขาสิลูกอย่าม้วนอย่าม้วนลูก
ม้วนลงมาเดี๋ยวจะม้วนตีลังกา
เดี๋ยวหนูม้วนนะลูกม้วนหน้าทิ่มไปเลยนะลูกต้องยืดขาออกลูก
ก็มันแรงอะ
เอา เอาเจ๊เนยมาแล้วเลย
แล้วไม่ เออนะตื่น
เจ๊เนยมาแล้วเดี๋ยวเจ๊เนยนอนมาแล้วนะเห็นปะ เจ๊เนยจะไปนู้นกับน้าแม็กเกิด ปิ้วแน่นะเด็กๆก็เล่นสไลเดอร์กันสนุกเลยบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเย็นแล้ว
อะไรอะไร
อยู่
อันนี้ติดอันนี้
อยู่เลย
อยู่บับเลย
ค้าง อันนี้ค้าง